มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วตอนนี้ครับ
อืม
เขาก็สนุกของเขาเองอะ
จริงๆเออ
ก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูหนูไม่อยู่เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหงา
ถ้าถามใน part
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแต่สุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
ใช่ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีทฟังต้องภูมิใจแน่ๆเลย
เรามีแบบอะไรแบบมัด
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่งเขาตื่นมาส่งผม
ณตอน
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง
โอ้จำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่พี
ยังไงบ้างวัน moment นั้นเป็นไงไหมพีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเรากำลังจอง
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
ชินหรือยังครับว่าสามี-ภรรยาชินหรือยัง
กินหรือยังครับ
อืมไม่ค่ะ ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
อยาก happy ไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
คะ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
อ่ะ ผมไปอัปเดตหน่อยไปฮ่องกง
ค่ะ
สรุปไปฮันนีมูนไปขอลูก
ไปเข้าค่าย
ทำไมอ่ะ
เดินเยอะมากค่ะ
เดินเยอะเดินเยอะ
ไอ้จริงๆก็คือไปมูแหละค่ะไปไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็หนูไปเหมือนแบบว่าปีชงอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปครึ่งปีแล้วยังไม่ได้ไปไปไหว้สักทีก็เลย
อืม
ได้โอกาสไปอะไรเงี้ย
จริงมีแอบไปขอลูกไหมคะหลายคนบอกว่าหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ได้ไปขอลูกเลยค่ะ
อ่า
เอา
อ้าว
เอาไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะยังไงอ่ะ
ไม่ ไม่ไม่เราอาจจะแบบไปไหว้พระที่ดังเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยให้ความรักราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หนูไปขอตังค์อย่างเดียวเลยนะ
ไม่มีน้องรีพับเบกลับมานะ
อะไรนะคะ
น้องรีพับเบไม่กลับมา
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มี
จริงๆมันขออะไรกันบ้าง
จริงๆเริ่มต้นนะครับ plan ก็คืออยากจะไหว้พระหลังจากแต่งงานก็คือเป็นมันเหมือนกับอีเวนต์ใหญ่ในชีวิตเนาะทีเนี้ยตอนไปตอนแรกก็ว่าจะไปสองคนครับไปๆมาๆก็
พี่พี่ต่อเลยครับ
<chuckles> ครับก็ไปๆมาๆก็เลยอยากพาทีมงานที่ช่วยงานแต่งอะแบบพี่ๆน้องๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยพาไปด้วยกันแล้วเลยกลายเป็น group ใหญ่ ก็ไปประมาณแปดคนเนาะแต่ว่าจริงๆก็คือไปไหว้พระขอพรนี่แหละครับแต่ว่าหลักๆของน้องไปก็น่าจะเป็นเรื่องงานเนาะ <chuckles> เรื่องเงินครับ
ใช่ค่ะ
แก้มบุ๋มตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ขอไว้
จริงๆอะทุกครั้งเลยที่ไปอะชอบไม่มีสติ ชอบแบบพอไปถึงแล้วก็แบบมองปุ๊บแล้วก็ขออะไรไปเรื่อยไปเปื่อยก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจยังต้องไปขอใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่
เดี๋ยวกลับไปใหม่อะ
ไม่ใช่กลับไปใหม่รอบบินไปใหม่นะครับคือวันนั้นน่ะไปวัดวันรุ่งขึ้นมาเขาก็มานึกได้ว่าเมื่อวานขอพรไม่ครบขอกลับไปวัด
อ๋อลืม
ก็เลยไปใหม่
เดิม
อ๋อเหรอ
เลย
<chuckles> ไปวันรุ่งขึ้น
คืออยากไปใหม่แต่มันไปไม่ได้ไงคะ
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละ
เป็นการขอพร อี พี สองนี่เหรอ
ใช่ว่าแบบเดี๋ยวเข้าไปขอใหม่
โดนเขายอม
น่าจะขอยังแบบไม่ไม่ตรงยังไม่
มันยังขาดอีก
อ๋อก็คือ
ชัดเจน
กี่ข้อยังขาดอีกกี่ข้อ
ขอไม่ครบข้อวันรุ่งขึ้นก็เลยไปใหม่
ว่าจะไปใหม่แต่ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะเขาจะไปที่อื่นต่อ
อ่า
ขาดเยอะไหมคะ
ก่อนเลย ก็นิดนึงค่ะแบบไม่โชะโชะโชะเลยค่ะ
อ่าพอมันขาดไปเยอะนี่ตัวเลขมันสะเทือนมาที่เราตั้งเป้าไว้
หนูว่าเขาน่าองค์องค์น่าจะฟังหนูไม่รู้เรื่อง
อ่า
อืมน่าจะขอแบบสรวจอืมขอแบบงงๆเหมือนแบบรีบไงลนว่าแบบคนมาเยอะแล้วก็แบบเป็นห่วงว่าเขาจะไหว้ครบไหมอะไรเงี้ย
อาจจะรีบขอรีบขอ
อืม
เป็นห่วงคนอื่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม พอกลับมาพี่พีทก็เลยเต็มที่กับการขายของเลย
ใช่ไหมคะ
อ่า
นิดนึงครับนิดนึง
พี่พีอย่าเขินค่ะอดสู้ สู้หน่อยแล้ว
ไม่ก็ก็จริงๆคือผมว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันนะครับ เออมันก็มีหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะตั้งแต่ว่าเราจะย้ายเข้าบ้านวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับจนสุดท้ายได้ย้ายเข้าบ้านแล้วผมว่า มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่การอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วตอนนี้ครับ
อืม
อืม
แต่ก็มีความสุขในทุกวันนะครับ
เป็นยัง เป็นยังไงบ้างพออยู่ด้วยกันแบบเต็มเต็ม
ผมว่ามันมันมีความสุขมากกว่าที่คิดคือมันสนุกมากกว่าที่คิดเพราะว่า เอ่อในความรู้สึกผมนะคือหลายๆคนขู่ว่าเหมือนแบบเนี่ยการเข้ามาอยู่ด้วยกันไม่เหมือนการคบกันเป็นแฟนนะการที่ต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าพอเอาเข้าจริงผมว่ามันมันเฮฮาดีเพราะว่าด้วยด้วยตัวน้องเขาเป็นสีสันอยู่แล้วอะในความรู้สึกผมนะแล้วก็ลุ้นว่าในหนึ่งวันเนี่ยกลับไปตอนเย็นหลังจากเลิกงานเนี่ยวันนี้จะต้องทำอะไรเพราะเขาจะไม่ไม่ plan ก่อนแต่เราก็มีกิจกรรมทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าตื่นเต้นทุกวันเหรอคะพี่พีทมันน่าตื่นเต้นทุกวัน
จริงๆมันเป็นอย่าง มันมีกิจกรรมอะไรที่น่าตื่นเต้นเหรอครับพี่พีท
<laughs> ไม่ไม่ก็คือจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมเข้าใจว่าตั้งแต่แต่งงานย้ายบ้านเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำงานแทบทุกวันเลยครับ แล้วถึงวันไหนไม่มีงานเนี่ยเราก็จะมีอะไรทำกระจุกกระจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอย่างแก้มบุ๋มมีอะไรทำให้พี่พีทเขาตื่นเต้นครับ
เรื่อย
หนูใช้ชีวิตปกติแค่ย้ายจากสุขาสามไปสายสามแค่นั้นค่ะ เช่น ย้ายคนไปย้ายแบบเอาทีมไปหรือว่าเอาของไปแล้วก็แบบไปเล่นวุ่นวายอยู่ในบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ออกไปซื้อข้าวซื้อของกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็สนุกของเขาเองอ่ะ
จริงๆเออ
ก็มีแค่ถามว่าแบบเหงาไหมแบบไม่หนูหนูไม่อยู่เนี่ยหนูกลับบ้านเนี่ยเหงาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆเหงา
ถ้าถามใน part หน้าที่ภรรยาเราปฏิบัติหน้าที่ยังไงบ้าง
หน้าที่ภรรยาไม่ได้ทำอะไรเลย หลับเขาตื่นไปทำงานก็ไป
เออ
ก็เขาบอกเขาจะตื่นไปเที่ยงแต่สุดท้ายเขาตื่นแปดโมงเช้าหนูก็หลับ
อ่า
มี
มีทำอาหาร
ยังไม่ได้ทำ
มีตื่นมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตื่นมาส่ง
เช้ามามาเตรียมอาหารให้ไหมหรือว่า
เรามีพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงจัดการให้เสร็จสรรพแล้ว
ไม่มี
อ่า
อ่าใช่ใช่ครับ
พ่อกับแม่พี่พีทฟังต้องภูมิใจแน่ๆเลย
เรามีแบบอะไรแบบมัดใจไหมเออแบบเออ
เสน่ห์ไปจังหวะการหยิบตะหลิวล้างกระทะทอดไข่ดาว
อะไรไปจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
มีวันหนึ่งเขาตื่นมาส่งเขาตื่นมาส่งผม
ณตอน
ตื่นมาส่งวันหนึ่ง
วันหนึ่งนะ วันหนึ่ง
โอ้จำได้ขึ้นใจ
เซอร์ไพรส์ไหมคะพี่พี
ยังไงบ้างวัน moment นั้นเป็นไงพี่พีท
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตคือเรากำลังจะออก
ครั้งแรกในชีวิต
ในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
คือคือเราอะกำลังจะออกแล้วเราเราบอกเขาแล้วว่าจะไปแล้วนะเขาก็นอนอยู่ใช่ไหมครับตอนแรกก็ อะไรไม่รู้แล้วสักพักหนึ่งเราลงมาแบบเก็บของทานข้าวอะไรข้างล่างที่จะขึ้นรถไปทำงานเนี่ยเขาลงมาส่งเขาบอกเขาลงมาส่งนะ
ลุกมาส่ง
อืม
ใช่ลุกมาส่ง
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
วันนั้นแบบทำงานเต็มที่เลยไหมคะยิ่งกว่าวันอื่น
งั้นกลับบ้านเร็วเลยครับกลับบ้านเร็วเลย
เออ
อ่ะตอนนั้นคือแก้มบุ๋มตั้งใจลงมาส่งหรือว่าแค่
ก็
มันตื่นเอง
หนูอะว่าจะลงมากินกาแฟก็เลยแวะลงไปส่งอีกนิดนึง
อ่า
เออฟังแล้วปลื้มไหมคะ
ฟังแล้วปลื้มครับ
จริงๆพอมาอยู่ด้วยกันมันมีข้อตกลงอะไรยังไงบ้างไหมว่าต้องหอมแก้มกันก่อนนอนหรือว่าต้องบอกฝัน หรือว่าอะไรยังไง
ผมว่ามันมันกลายเป็นว่าผมมาอยู่คนเดียวมาตลอดสิบปีที่ผ่านมาแล้วในความรู้สึกผมมันทำให้ชีวิตมีอะไรทำมากขึ้นที่แบบวุ่นวายทุกวันนะวุ่นวายจริงๆนะครับ
แต่พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยนะ พี่พีไม่ได้ทำอะไรเลยหนูเดินเก็บบ้าน
แล้ว แล้วบ้านบ้านผมอะ เดินเก็บบ้านหนูใช้คำว่าเดินเก็บบ้าน
ใช่ หนูเดินเก็บนู่นเก็บนี่เก็บบ้าน
ไม่กลับไปจะทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ครับแต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมายังไม่ทะเลาะกันเลยก็อยู่
พี่พีทอยู่มากี่วัน
ก็ครึ่งเดือนนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็จริงจริงๆก็ไม่หนูไม่ได้เก็บบ้านหนูเอาของมาไว้ในบ้านเขาเพิ่ม
แต่หนูขนกลับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ
คือหนูอะขนของไปขายบ้านเขา
สถานการณ์เริ่มไหมคะ
อ่ะ
แล้วหนูก็ขนของกลับไปบ้านหนู
กลับมาที่เนี่ยนะ
เออ
ใช่แล้วเวลาใช่
สายสี่ แล้วบ้านเขาอยู่รามอินทราเหรอ
ไม่ใช่บ้านเขาว่าอยู่สาย
ค่ะ
ค่ะ
สาม
ใช่สามแล้ว
อ่ะ
หนูว่าขนจากสายสามคือขนจากสุขาสามไปสายสามขนสาย
บ้านเรา
อ่ะ
สามกลับมาสุขาสามเพื่อแพ็คส่งของลูกค้า
อ่ะ อ่า
คือไม่ให้บ้านเขารกเลยนะ
อ่า
ให้บ้านเรารกคนเดียวพอ
อ่า
ใช่ก็ยังยังมีแบบไปๆมาๆอะไรอย่างงี้ครับ
อันจริงมันชินหรือยังครับว่าสามีภรรยาชินหรือยัง
กินหรือยังคะ
อืมไม่ค่ะใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึง
เนี่ย happy ไหม
มันเขินไหมเรียก
มันติดตรงไหนมันติดตรงไหน
คะ
มันติดตรงไหน
มันติดที่สถานะมันเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงให้หนูทำใจแป๊บนึง
มันเขินไหมเรียกว่านี่สามีหนูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันยังไม่ชินอ่ะพี่พีอุ้ยเดี๋ยวเขาก็หาว่าหนูนี่อุตส่าห์อดทนอยู่มีสติเยอะๆค่ะ
เรียกยังคะ
ก็อย่างพี่พีแบ่งหน้าที่ไงพอเสร็จจากโรงพยาบาลก็ต้องกลับมาไลฟ์ขายของ
ไม่คือจริงๆอะครับก่อนหน้าเนี้ยผมก็แค่เปลี่ยนสถานที่ต้องบอกอย่างงี้ว่าก่อนหน้าเนี้ยก็คือไปบ้านน้องเขาถ้าใครเห็นนะครับแล้วเราก็ขับกลับบ้านเราตอนเนี้ยสิ่งที่ดีขึ้นก็คือกลับไปบ้านเจอเขาเลยทำงานเสร็จก็นอนนอนขึ้นนอนด้วยกัน
อืม
ซึ่งมันมันดีขึ้นหมายถึงคุณภาพชีวิตดีขึ้นครับ
อืมแต่ว่าเราได้ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามนะกับการขายยกทรงของเรา
เออ
<chuckles>
เราต้องทำอย่างขนาดนั้นยังไงพี่พีทแรงบันดาลใจคือยังไง
หมายหมายถึงว่าที่ที่ไลฟ์ตีหนึ่งตีสองตีสามถูกไหมครับก็ผมว่าจริงๆมันเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วแล้วคือพอดีน้องเขามีตารางงานแน่นมากต้องบอกอย่างงี้ครับว่าก็แน่นทุกวันทีเนี้ยผมว่าก็พยายามจะเป็นส่วนหนึ่งแบบที่เคยบอกคือถ้าเราไม่ทำมันก็จะดูเหมือนกับคือมาถึงที่บ้านขึ้นห้องนอนอย่างงี้เราก็ทำงานเสร็จแล้วเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีเวลาร่วมกันอะครับแล้วผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะเราก็เลย
อ่า
และได้เงินค่ะ
ใช่
อ่า
ก็เลยทำด้วยกันอะไร
อ่า
เป็นกิจกรรมที่สนุกและได้เงิน
อ่าอย่างตอนลูกค้าเขาบีบมาเขาจะเป็นต้องให้ present ขนาดนั้นเลยไหม
กับการขายเสื้อใน
อันไหนอ่ะ
ที่ใส่ชุดดำอ่ะที่พี่พีใส่โชว์อ่ะ
อันไหนครับ หาอันไหนนะครับ
พี่พีใส่ชุดในเสื้อในตอนไหนอ่ะ
ยังยังเลยนะครับ
ที่สีดำที่ที่เปิดเปิดที่แบบแบบ
เออที่มีผ้าเออ
ที่เป็นหลายๆคนอ่ะที่มีแน็กมี
ที่มีผู้ชายหลายๆคนมาเต้นรวมกันด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
พี่พีใส่ด้วยเหรอ
อ๋อ ไม่ได้ใส่ครับพอพอดีไม่ได้ใส่แต่ว่าเข้าใจคือมันเป็นเหมือนกับการไลฟ์รวมของเขาเนาะว่ามันมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทางทางทีมก็น่ารักทางทีมน้องแน็กเนี่ยครับก็คือมีอะไรที่เขาคิดว่าเหมือนแบบเราเราติดสัญญาหรือว่าเราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หรืออะไรที่ไม่เหมาะเขาก็จะให้เราออกจากกล้องก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขินเขินไหมกับการขาย
เขินไหมกับการเริ่มชินแล้วผมว่าเริ่มชินแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ถึงขนาดที่แบบร้องเพลงเต้นได้อะไรอย่างงี้แต่ว่าก็เริ่มชินครับ
อ่าแล้วถ้าสินค้าแปลกกว่านี้เราจะรับไหวไหมครับพี่พีทหรือว่าตามใจบอสบุ๋ม
มันมีแปลกกว่านี้ด้วยเหรอครับ มัน
มีเยอะแยะพี่พีท
เหรอครับแต่ว่าจริงๆอะไรที่ ผมว่า อะไรที่ทำแล้วเขา happy อะผมก็ทำด้วยได้
เออ
อืม
บุ๋มโอเคไหมที่ไว้ใจให้เขา คุมไลฟ์คนเดียวแบบว่าเอาแก๊งผู้ชายมาก็ไลฟ์กันคุยกัน
ไว้ใจค่ะ ปล่อยเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเวลาขายของแล้วเขาพูดช้าหนูไม่ไว้ใจ มันช้าเกินอ่ะ
เอายอดไม่ขึ้นเหรอ
<laughs> มันพูดพูดไปแล้วอธิบายอันหนึ่งอันนี้นะครับมันเป็น
<chuckles>
มันไม่ทันนะ
เออ
<laughs> แค่นั้นแต่ที่เหลือโอเคค่ะชิล